โอ้ my เจ้า
Need a wee pick me up. Reloading. Grenade flung.
หนีมาบ้าน
Shot at. How about a wee pick me up?
เลยก่อแตกเจ็บ เจ็บและเจ็บ
Recharging my shields.
เจ็บในเจ็บ อุ้ยของก็ก่อแตก โอ้ย
I'm down.
มันขึ้นมาด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ขึ้นมาสองตัวก่อแตกสองตัวเลยสวยหนึ่งตัวโดดลงมาแล้ว
Re got him.
ข้างล่าง
ลงมาลงมา
ข้างใน
เอ อ
Anyone need a pick me up?
ไล่ตัว
เออ
Singularity deployed. Got him.
อุ้ยเหลือห้าสิบ
Let's shift our orbits that way.
มัน โล่ง จังอะ เฮ้ย
ก็แตก
มึงลงมาทำไม
Don't bash yourself. Here's a pick-me-up.
กดออกเลย
มันลงมาทำไมเมื่อกี้ แฮล
เหมือนเห็น
เอเนจีป่ะ
Dears. Shoot me. Reload.
สุดท้ายมาจะฟังแก
ว้าว
ใกล้กว่าที่คิดใกล้ต่อหัวใจ
ไอ้นี่ตัวเดียว
All those hooligans
ไอ้ตัวเดียว
for
นี่เหรอ
อยู่หลังนี้
We've got a bad guy.
เราก็
In you again. Shields up.
เฮ้ยตรงนี้โอ้โห
โดดลงมาเอามันลงมาได้ปะ
Been downed.
โอ
They went straight down.
้ย
ลงมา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 
Second shield, he using a Phoenix.
เดี๋ยวนะมีด้านนี้มาด้านนี้มาด้านนี้มาไอพีลง
อ่าอ่า กูว่ากูน่าจะได้นะไม่ได้ว่ะ
I think you.
ที่นี้หมดแล้วนะ
เฮ้ยกูถอยมาแล้วกูถอยมา แล้วโมกูถอยมาแล้ว
I'm using a Phoenix kit.
โม โมกูถอยมาแล้วโมกูถอยมาแล้วโมโมกูถอยมาแล้วโมโมกูถอยมาแล้ว
ตายเลย
โอเคตีเดียวกัน เดี๋ยวมึงเป็นใคร
พี่พี่ถอยถอยถอย เออถ้าไม่ถอยก็ยัดเลยก็ได้
เปล่าเปล่าเปล่ากูไม่ได้ออกไปไหนกูไม่ได้ออกไปไหนกูยังอยู่กูยัง
อุ้ย โอ้ยโดน
อยู่กูหากระสุนช็อตกันอยู่
Eyes to the care package.
เข้าวงเข้าวงเข้าวงเล่นบ้านนี้ได้
ไปไปไป
เฮ้ยมันกดทันติมา
อืมได้ได้ได้ มีคนไม่ได้กดมาคนนึง มีคนไม่ได้กดมาคนนึง
ตีนึงอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
Enemy and up.
อยู่นี้อยู่นี้
เราจะบินไปไหน
อ๋อยังไม่เปิดโทษมองผิดทาง
อืม อืม
เดี๋ยวผมไปรอเคเบิลให้อยู่บนยอดเลย
Need a wee pick me up.
อ่ะสาม ทุกคนเลยไหม
Keep calm, darlings. We're already inside the next ring.
แตกไม่ พร้อมกันนี่แหละ
เออ
Care package dropping from low orbit.
โว้ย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 
อะไรอ่ะ
Got our pal's banner.
อะไรของเขาเนี่ย คุณฮัลโหลสติอะไรเขาเนี่ยโอ้ยบินเล่นเฉยโอ้ย
มันหมดแล้วแล้วอยู่ดีๆมันก็ดีดทิ้งลงไปข้างล่างเลย
ถ้าเกมมันง่ายขนาด แม่ อยากจะโทรเกมก็โอ้โห
อยู่ดีก็อยากรีเลือด
ได้มันง่ายไปใช่ไหมเกมอย่างเงี้ยมันง่ายไปใช่ไหม
ขอ skill บินหน่อยดิผมอยากมองสูง
ไม่เอาใครจะขึ้นก็ขึ้นเลย
Don't yourself. Here's a pick-me-up.
หันให้ถูกด้านด้วยด้วยจะตก
กูลงก่อนดีกว่า
มันดีดผมร่วง
Hello อีสัต
One eternity later.
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็แตก
Recharging my shields.
โอ้ยเหี้ย
กูรอเพื่ออะไร รอเพื่ออะไรเนี่ย ทำเพื่ออะไรเนี่ยกูบอกโผล่มาก็ตุ้มตุ้มตุ้มตาย รอเพื่ออะไรเนี่ย
Reloading. Pull the trigger. Got him. Reloading.
ข้างหลัง
How about a wee pick me up?
เจ็บเจ็บเจ็บ
Another soft.
น้ำตัว
Spam pots are shooting at me. Enemy downed.
มีคนโดดลง
Wanna see my singularity?
บนสะพานน็อกยังอ่ะ
ยัง
Shooting at me. Down. Reloading.
ยิงมายิงก่อนได้ปะ
แพ้อยู่ชั้นหนึ่ง
Reloading. Barry, we down another. Reload. Don't fast yourself, you. No, inside the
ไม่เจอ
ตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัว
They went straight down.
เดียว เหลือไม่ได้ อยู่บนรถอยู่ บนบ้านแล้วนะ
All right. The ring's here alone. Fantastic. Dears, eyes to the skies. A care package.
โลบ้า
What the
แหมเหี้ยจำแผนดีซะด้วย
อ๋อมีป่องด้วยใช่ไหม
Real just need a wee pick me up.
เจ็บมากล่วงลงไปข้างล่างอ่ะ
Arcstar out.
เออ ตกลาวา
Reloading.
ไอ้เหี้ยอีหยังวะ
ถึงพวกมึงแล้ว
Shooting. Enemy removed. Enemy down. Another hooligan's down. Setting shield.
อุ้ย
Ring's closing in forty-five and we're right next door. You're dead brilliant, that is. Reloading.
โอ้ย
Ten seconds, ring close.
เออ
ตรงนี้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 นี่นี่นี่
ฮัลโหล Surprise motherfucker
อะไรนะ
อุ้ย
Reloading. Recharging my shield. Flinging an arc star.
เอาหมดเอาหมดไป
แม็กเก็บมาก
Enemy down.
ที่แม่งลอย
Reloading. Being Reloading. Killed a hooligan.
กูเข้าวงก่อนนะ
Reloading.
เออเสร็จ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  เฮ้ยโดนดูด หายแล้ว
Pick me up. Recharging my shields.
ขวา เจ็บ
อีสัตว์ อีดอกโดดกูเฉย